ขาล็อกหัวฉีด Bambu Lab ของเราหักค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนตัวขาล็อกหัวฉีด หรือจะพูดว่าเปลี่ยนตัวชุดทำความร้อนหัวฉีดเลยก็ว่าได้ค่ะ เริ่มจากเราก็ไปซื้อชุดทำความร้อนหัวฉีดพร้อมหัววัดอุณหภูมิตัวนี้มานะคะ สามารถซื้อได้จากที่ Bambu Lab เลย หรือว่าจะซื้อจากตัวแทนจำหน่ายที่ประเทศไทยของเราก็มีค่ะ ข้างในนะคะ ก็จะมีชุดทำความร้อนนะคะ แล้วก็มีสกรูให้มา 3 ตัวค่ะมาค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวเครื่อง Bambu Lab A1 ของเราที่ขาล็อกมันเสียนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็มาไขสกรู 3 ตัวค่ะ ของชุดทำความร้อนชุดเก่าของเรานี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาขันสกรูของหน้ากากด้านหน้าออกนะคะ ข้างบนจะมีสกรูอยู่ 2 ตัวที่ขันออกค่ะ ก็คือด้านขวาและด้านซ้ายตรงนี้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่ขันออกคือด้านขวาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงมุมอยู่ทางด้านซ้ายมืออีกจุดหนึ่งค่ะ รวมทั้งหมดข้างหน้านี้จะมีอยู่ 4 จุดที่จะต้องขันสกรูออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หมุนตัวเครื่อง Bambu Lab A1 ของเรานะคะ ให้ด้านหลังมาอยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วค่อยๆ แกะฝาข้างหลังตรงนี้นะคะ ด้วยตะเกียงออกมาค่ะ ตรงมุมซ้ายมือนะคะ จะมีสายเคเบิลสีดำๆนะคะ ให้ค่อยๆดึงออกค่ะ แล้วก็หมุนตัวเครื่อง Bambu Lab ของเรามาด้านข้างนะคะ ค่อยๆดึงสายไฟของชุดความร้อนตัวเก่าออกค่ะ ตรงนี้จะใช้คีมนะคะ ค่อยๆเลื่อนฝาให้มันเปิดออกค่ะ หลังจากนั้นก็จะสามารถดึงชุดความร้อนตัวเก่านี้ออกได้แล้วค่ะนำชุดความร้อนหัวฉีดตัวใหม่นะคะ ใส่ตัวเคเบิลเข้าไปด้านหลังก่อนค่ะ ตรงนี้ควรทำอย่างระมัดระวังนะคะ ค่อยๆ กดลงไปให้ตรงล็อกค่ะ จากนั้นก็ใช้ไขควงอันเล็กที่ได้มาจากตัว Bambu Lab นะคะ ค่อยๆ ยัดเส้นสายไฟตรงนี้ลงไปตามล็อกของมันค่ะ ต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะทำให้ตัวสายไฟขาดได้ค่ะ เมื่อเรานำสายไฟเข้าล็อกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการปิดหน้ากากข้างหน้าค่ะ โดยการขันสกรูทั้ง 4 จุดนะคะ โดยที่ด้านล่างเนี่ยจะมีอยู่ 2 จุดด้านขวาและด้านซ้ายค่ะ ส่วนด้านบนก็จะมีอยู่ด้านขวาและด้านซ้ายเช่นกันตามนี้เลยค่ะ เมื่อเราล็อกหน้ากากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่สกรูตรงชุดทำความร้อนของเราเลยค่ะ เราลองเปรียบเทียบสกรูตัวเก่ากับตัวใหม่ที่อยู่ในกล่องนะคะ ตัวเก่ามันจะออกใหญ่ ๆ กว่านิดนึงทำให้ใส่ไม่ได้ เราก็เลยใช้สกรูตัวใหม่ทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ ในขณะที่เราใส่สกรูอยู่นะคะ ให้ลองจับตรงชุดทำความร้อนขยับดูนะคะว่าเราใส่ตรงล็อกไหม ถ้าใส่ตรงล็อกนะคะ มันจะแน่นสนิทพอดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาหัวเข็มของเรานะคะ มาลองใส่ตอนนี้เราก็สามารถที่จะล็อกได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ให้เราหมุนเครื่อง Bambu Lab ของเรามาด้านข้างค่ะ แล้วก็ใส่หน้ากากตรงนี้เข้าไปค่ะ ด้วยการกดลงไปให้แน่น ๆ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็หมุนตัวเครื่องมาด้านหลังค่ะ เพื่อที่จะใส่หน้ากากกลับเข้าไปนะคะ ด้วยการกดเข้าไปแน่นๆค่ะ จากนั้นเราก็มาลองเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ลองทำการโหลดฟิลาเมนต์ค่ะ ถ้าหากว่าเส้นสามารถลงมาได้ก็แสดงว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ